อ่าสมมุติว่าได้เรียนจบอ่ามีความฝันอยากอ่าเป็นหยังอ่าอยากไปเรียนหยังอีกล่ะ
อยากไปเรียนเป็นภาษาอังกฤษ
อยากเป็นภาษาอังกฤษบ่
โดย
อ่านี่คือสมมุติเนาะพี่น้องเป็นหยังคือว่าอยากเป็นภาษาอังกฤษภาษาอื่นมีบักหลายๆคือบ่อยากเป็น
อยากเป็นภาษานี้ลองเบิ่ง
อ่าโดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเอาสบายดีพ่อ
เออสวัสดี
โดยป๊าดโทเพิ่นก็นั่งอ่าซ้อมเบิ่งอ่าเพิ่นทางสร้างอยู่เนาะ
โดย
ว่าก็
เบิ่ง
ทางแต่เช้าพุ่นบ่นี่พ่อ
สิเช้า
นะ
ง่ายอยู่เด้อลูก
ฮะ
ง่ายอยู่นะ
โอ้มันบ่ได้แข่งบันไดบ่
โดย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 มันบ่ได้แข็งแล้วก็มันก็บ่ได้แพ้เชียมแพ้หยัง
อ๋อ มี เอ่อ
นี่เฮ็ดของเฮือนนี่เฮือนหลังนี้นี่โอ้เชียมเขาเพไทยดวงนะ
โอ้
ในหันเฮ็ดบ่เพเบิ่งน้ำ
เจ้าเจ้าเนาะ
เจาะจะน้อยก็ไหลรัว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 
โดยเนาะ อ่าเจาะไปหน่อยก็ไหลเลาะอ่าไหลรั่วไหลล่วงว่าซั่น้
โอ ยจนเอาขึ้นมาไหวแหละ
โดยเนาะกราบสบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องกานี่นะอ่าผู้ใหญ่ทางไอ้ไอ้เตียงเพิ่นบ่ทางให้พ่อ
โดย
โอ้เนาะแต่แต่อ้ายอ้ายเพิ่นเมื่อแล้วบ่หรือจังใด
เมื่อแล้ว
โอ้เนาะพี่น้องกะสิใช้ใดหรือบ่หรือว่าจังใด
เพิ่นว่าสิติดใดเลย
อ๋อ
คันว่าสิให้พ่อยวกนี่แหละสิให้น้องไอเดียยวกแล้วก็สิรำคาญ
อ่ายังยังน้อยอยู่เนาะ
ยังเนาะ
อ่าสิหิวสิหิวขึ้นเฮือนขึ้นหยังอีกพี่น้องเอ้ยอ่า
แม่ แม่ อันนี้เพิ่นสิเอาใดใส่แล้วก็ซื้อใส่น้ำแล้วก็มาใส่เฮือนแล้วก็ใส่ห้องน้ำเลยนะ
โอ้สิเฮ็ดห้องน้ำพร้อมบ่นี่
เด้
โอ้หั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นขุดห้องน้ำเบิ่งเนาะเดี๋ยว
ขุดเลยเด้ โดย ขุดแล้ว
บ่าวต้าสิอ่าพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
อ่าโดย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 
นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าอันนั้นน่ะห้องน้ำจ้างเท่าใดเฉพาะนะ
โดย อันนั้นเหมาะคือว่า สองสามล้านเพิ่นว่า
โอ้สามล้านเนาะแบบ
โดย
แบบแล้วก็เพิ่นเลยบ่หรือจังใด
แล้วก็เพิ่นเลยเลย
โอ้แบบอ่าพร้อมพร้อมถ่าใช้เลยเนาะพี่น้องอืม
โดยโดยโดย
อ้าวดีดีเนาะ
ทางใหญ่ทางกว้างเพิ่นว่าสิเอาสามเมตร
อ๋อ
ระดับเพิ่นสิเอาทำนั้น
อืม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 
บ่เตียงว่า
โดยก็คือว่าเลยเนาะอ่ามื้อนั้นก็ยังบ่ได้ถามพ่อเพิ่นรายละเอียดคักปานใดหั้นนะเรื่องเฮือนเรื่องหยังนี่อันนี้น่ะเฮือนกกเฮือนเข้าพุ่นบ่พ่อ
โดย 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 อันนี้เฮือนกกเฮือนเข้าแหละเฮือนให้ลูกลูกมาอยู่นี่แหละให้ลูกบัดนี้
อ๋อ โดย
แต่แต่พออยู่นำแม่ผู้เด้
อืม
แม่พอแล้วให้ลูก
อืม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 
ให้ลูกเลยลูกอยู่ลูกอยู่บ่โดนมานานแล้วเขาก็หนีเขาเองไปเขาเองแล้วก็
อืม อ่า
ยาแล้ว
อ่าแต่มันแต่น้องไอเดียเพิ่นว่าญาติมันหักแล้วเฮาเพิ่นว่า
มันมันหมดเลยเด้เด้
<laughs> เออเนาะกับพวกอ่ะ
นัก แต่เช้าแต่เชลก็หมดเลยเด้
เนาะพี่น้องนะเนาะพี่น้องพวกอ่าแทะพวกอ่าทิ่มเลยเนาะพี่น้อง
พวกอะไรหรอ บ่เป็นตา
อ่า ฮอดบ่อ่าเช้ากว่าปีเรือนหลังนี่
สิบปี
สิบปีเนาะแต่ว่ามันเป็นแบบเรือนต่ำแน่เนาะพี่น้องอ่าปวกเลยขึ้นบัดอาลูกอ่าเต้าของพ่อได้จะไปทางใด
โน โดย เข้ากับอยู่ครอบครัวไผมันได้
อืมมีแก้วมีเคยเบิดแล้วเนาะ
มีไผมีเคยแล้วไปทั้งไผทั้งมัน
อืม
ก็แบบเดียวกับลูกนกแหละมันมีปีกแล้วก็บินมาจากพ่อมาจากแม่เลยนะ
<laughs> อ่าไป ไปไปไปมันเนาะเอ้าเดินว่าอ่าเลี้ยงหลานบัดนี้
แม่น เลี้ยงหลาน
อ่าบัดคืออันนี้ได้อซะเอื้อนไผซะนี่ฮะ
อันนี้
แม่น
อันนี้ก็เพื่อนแม่ของน้องไอเดียแหละ
โอ้แต่ว่าอ่าเฮ็ดยังบ่ทันแล้ว
เห็นจำทันแล้ว
อืมแล้วก็อ่าคือหลายๆคนคือสิฮู้แหละเนาะเลิกลากันก่อน
แม่น
อ่าก็เพิ่นก็ยังไปสานต่อหาเงินอยู่ไทยพุ่นน่ะเนาะ
หาเงิน อยู่ไทย
อืม โดย
แต่ว่าสิได้เฮ็ดหรือบ่จากกันแหละปะกันแหละนะ
จังว่านี่แหละเนาะพี่น้องก็
ก็พังไปนี่แหละ
ขึ้นได้หาได้ก็
อืม
อ่าค่อยก็ต่อเติมไป อันนี้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดทรงแบบใดซะทรงโมเดิร์นบ่หรือว่าแบบใด
ตัวใด
อันนี้แหละนี่เฮือนหลังนี่
อันนี้บ่ได้เขาจะเฮ็ดแบบเฮือนเวลาได้
โอ้
เขาบ่เอาได้ส่งบ่ดอกโมเดิร์น
อ่าแต่ว่าบัดนี้ก็แผนการตัวนั้นก็สิอ่าเป็นจริงหรือบ่ก็ยังบ่ทันฮู้เนาะตัวนั้น
โดยหากแต่ว่าสิว่าสิต่อเติมตัวนี้บ่ได้ต่อเติมแล้ว
อืม
บ่แม่นต่อเติมพอเฮ็ดคันว่าอะไรเฮ็ดใหม่
สมมุติว่าอ่าเฮ็ดก็แม่นเฮ็ดใหม่เนาะจักหน่อยสิว่าซ้ำสิต่อเติมอยู่นี่เนี่ยมันเป็นแบบใด
เออ โดย มีปัญหา
อ่า
ยันมีปัญหา
จักหน่อยว่าเอ้าเฮือนเฮ็ดกับลูกกับผัวแม่นบ่
โดยแม่นแล้วลูก
อ๋อ
เขาเฮือน เขาหาเขาเฮ็ด
อืมอืม
แต่เบื้องต้นพ่อก็คิดว่าในนั้นก็ลองคิดอีกบัดนี้
โดย
คิดโอ้บ่ได้ดอก
บ่ได้เนาะ
บ่ได้ดอก
ถ้าถ้าเฮ็ดนี่แม่นเฮ็ดขึ้นใหม่เลยบัดนี้แบบบ่ยุ่งเกี่ยวกับ
เฮ็ดใหม่ บ่
อ่า ผู้เป็นลูกเป็นผัว
แต่ว่าสิใหญ่สิน้อยก็อิงตามผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นคิดเห็น
อืมได้สักกะมีอ่า
อยากช่วย
แว่วๆข่าวดีอยู่บ่ซั่น
ตอนแรกก็ว่าได้ยินอยู่แล้วได้ยินอยู่แล้วว่ามีข่าวดีอยู่ว่าจักแนวได้แล้วพังไปนี่แหละ
อืม โดยแต่ก็เฮาก็ยังบ่ฮู้ดอกเนาะเอ้าๆอ่ารุ่นเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยนี่บ่าวต้าก็ยังบ่ทัน
โดย ก็บ่ได้ยินแล้วอืม
ฮู้ดอกเนาะพี่น้องแต่ว่าเรื่องบุญสร้างบุญน้ำมื้อนี้เนาะก็
เนาะ
ผู้รักผู้ใหญ่ทางไอ้เตียงเพิ่นเนาะแล้วก็ทางขุดห้องน้ำก็ทางไอ้เตียงเพิ่นคือกันแม่นบ่
โดย โดย
โอ้ เนาะ โอ้ดีมุกดีใจนำเด้อซั่น
โดย
อ่าน้องไอเดียเพิ่นอ่าพุ่นเนาะพี่น้องจักหน่อย
โดย
อ่า สิทักทายกับน้องเพิ่นเพราะว่าเพิ่นยังอ่า โอ้ลมกับสาวมุกดาวันเพิ่นเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ มีของอ่ามาต้อนเพิ่นและอันติดหนี้เพิ่นมื้อนั้นแหละเนาะพี่น้องเว้าว่า
โดย
อ่าเดี๋ยวบ่าวมามื้อหน้าสิซื้อมาให้ว่าซั่น
ไปโค้ง
อ่าอยากได้แนวล้างถ้วย
ว่า ล้างถ้วย
ได้แล้วบ่หรือจังใดเนาะ
ยังแล้วยังบ่ได้
เอ อเอาไปตองกล้วยมื้อน่ะเนาะถูอยู่
มันต้องกล้วย
โอ้โธ่
พอว่าสิเฮ็ดหยังนั่นล่ะเอาเอาไปต้องกล้วยแห้งนั่นแหละล้างถ้วยมันจึงร้อน
อืม โดยโดย
เอาเฮ็ดไปโลดพอว่าเฮ็ดได้มันสิอันนั้น
อืม
สำเร็จแล้วเฮ็ดไปลูกเอ้ยว่า
อืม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 
ได้ที่สิลูก
อยู่อยู่กับอยู่กับหลานก็
โดย
อ่ามีความสุขอยู่ดอกหลานกับหลานฉลาดเนาะเป็นว่าเป็นว่า
โดย มีความสุขม่วนได้ลูก
อ่า
แต่ข้าพวกผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาช่วยเหลือนี่
โดย
ก็ได้กินอิ่มเนาะนุ่งอุ่นสาธุบุญคุณผู้ใหญ่ใจดี
โดย โดยโดย อ่าเนาะก็
ประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ
โดย
หลายประเทศที่ว่า เห็นผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่นี่มันทุกข์เหลือเกินแล้วลูก
โดย โดยโดย อ่าเนาะก็
และและแล้วว่า
ผู้เล่นมาแหละพี่น้องเอ้ยป๊อดโตคือบ่ผู้งามแท้มื้อนี้ อ่าเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
อ่ะนั่งนะ
เอ
เอ
อสบายดี
ออ่ะนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง
เออโตหัดผมจอกได้ชุดใหม่แท้ไผซื้อมาให้นี่
อืมแม่มุก
แม่มุกโอ
โดย
้เนาะ อ่างามงามงามเนาะพี่น้อง นี่นี่นี่อ่าเออนั่นละโอ้โธ่ อ่าได้แล้วบ่แนวล้างถ้วยนะ
ยัง
ยังอยู่
โดย
คือบ่ไปซื้อเอา
มีเงิน
ฮะ
บ่มีเงินซื้อ้
โอ โธ่ ได้ยังน้ำกระตุกนะ
นุ่ม
โอ้โธ่เป็นลายอ่าเป็นตาอยากน้ำแท้เนาะ
เห็นเครื่องลิ้นแล้วก็แล่นไปเก็บเอา
อ๋อ เออ โดยโดยใช้ถ้วยมื้อนี้ล้างเลยใช่
ยังบ่ได้ล้าง
ยังไม่ล้างอยู่บ่
โดย
อืมเอาผู้ดีแล้วบ่าวซื้อแนวล้างถ้วยมาให้อยู่มื้อนี้ อ่าล้างให้บ่าวเบิ่งเด้อจักบาทเด้อ
โดย
ถ้ามันบ่สะอาดเด้อโอ้ยบ่ได้ดอก
จัดการให้แล้ว
เออ
ให้บ่าวตานี่
<laughs> อ่ะเดี๋ยว อ่าไปเอาแนวล่างถ้วยมาให้น้องเพิ่นก่อน อ่าชิพ่อสิล่างอยู่ไส
ตั้งอยู่เทิงเฮือน
ล่างเพื่อนเนาะ
อยู่ลุ่มก็ได้อยู่ลุ่มก็ได้
เออนี่เนาะอยู่บนนี่เนาะ
นี่บอนนี่โอ่งนี่ลูก
เออ
สำเร็จน้ำบ่อึด
โดยโดยโดยเอาอ่าเดี๋ยวเบ้าไปเอาอันแนวล่างถ้วยมาก่อนฉัน ฮะมาพี่น้องละ ปีโป้แน่ว่าเพิ่นไว้เพิ่นแช่เย็นเนาะ อ่าโถเอาลงมาลงมา ใช้บาทนี่มาลองเบิ่งดู อ่าปีปีโป้นี่เอาไว้ก่อนเนาะ
เอาไว้อยู่เทิงเฮือน
อ่า อ่าเนาะอ่ะเดี๋ยวบ่าวป้าไปนี่เด้อ
เลย
อ่าไว้แช่เย็นๆกินอ่ะตัวนี้ก็ใช้อันนึงก่อน มาอ่าบ่าวเอ่อถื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 อเอาเนี่ยละอัน อืมใส่ทีละอันเนาะ
สะสัญญา
เออ ไป
รีบไปนะ
บัดนี้บ่แม่นไงมันบวบมันก็คักแล้วแล้วบาดนี้
แม่นล่ะ
เบิ่งเด้อพอเด้อขออนุญาตไปเด้อ
ไปไปไปลูกไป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 
อ่าเถอะ เอา พูน สำล่างสำล่างบ่ผ่านนี่บ่บ่ได้ว่าสิเอาไปดำนาน้ำใด <laughs> โอ้ย
เอาล่างที่เคลูก
สบายดีไอ้อ้าวโธ่เนาะยองคนเดียวเลยบ่นี่ โอ้ยเนาะ บอกคนเพิ่มบ่ <laughs> โอ้ย เออ ระหว่างใบกล้วยกับอ่าอันนี้ตัวไหนคัก
อืม
ฮะ
ถุงยาง
ถุงยางคักกัวมันมื่นบ่ตัวนั้น
เลย
เออตัวนี้มันฝืดเด้ตัวนี้มันอ่ามันแห้งกัดคักเลย
ตัวนี้แห้งคักกว่า
อันนี้คักกว่าเนาะ
เลย
เออบัดนี้แห้งจีคักได้น้ำฉ่างพร้อม อ่ายังบ่ได้ตักน้ำแต่เก้าไปตักไกลบ่
โดย
เออ พี่น้อง เก็บร้อยเนาะให้น้องเพิ่น อ่าลองเบิ่งใบหนึง ถ้วยมีจักใบถ้วยอยู่เฮือนหลายอยู่บ่
หลายใบ
หลายอยู่บ่แต่ว่าล่างแล้วล่ะวะ
ยัง
ยังอยู่เออบ่แรงแดดอ่อนจังล่าง
เลย เลย
<laughs>
แต่ว่าเวลาใส่บ่ได้ออกว่าใส่ลาย
เออ อ่ามือมือหน้าเลยอ่าบีบบีบสไลด์ลงอ่านี่หน่อยนึงเด้อแล้วก็อ่าเอาน้ำเทใส่คนคนคนให้มันเป็นพองแล้วก็จุ่มจุ่มเอาในนี่ไปเช็ดตัวอื่น
โดย
แต่ว่าตัวใดมีคราบน้ำมันหลายๆก็ นิ่นหมออ่า ฟองนี่หลายๆขึ้น <laughs> แต่ว่าไอ้คือสิบ่มีคราบน้ำมันดอก อาบอาบหรือบ่น้ำเช้านี่
อาบแล้ว
โอ้ ยแม่นบ่บาดนี้
หาสิอาบอีก
อาบน้ำอาบอีก อ่า
โดย
เริ่มจะเป็นเช้าเลยอาบน้ำดูดูได้ ใช้มาเบาตักให้มา เบิ่ง เอาล้างล้างให้มันรอดล้างมันรอดหน่อยเบื่อเด้
ถูงามๆลูกที่ผู้ไปหา
เออ
ไล่
อ่า เออเอาบาทนี้ไปกวบไว้บาทนี้ อันนี้ก็ห้อยห้อยไว้เออตั้งไว้นี้เพิ่นนะ บนล่างถ้วยเพิ่นเนาะพี่น้อง อ่า
เอา
<laughs> เออ ปาดโถ คักๆเนาะพี่น้อง ทางนั้นก็เพิ่นกำลังอ่าประกอบน้ำสางอยู่ ปาดโถ พาอาพ่อตู้กินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่
เช้านี้กินกับข้าวผัด
ก็ข้าวผัด
โดย
ผู้ใดซื้อมาตอน
หัวเตียง
พอเตียงบ่
โดย
เออเนาะ พอเตียงซื้อมาตอนว่า เรียกว่าของมักเลยไปจากข้าวผัด
ข้าวหมัก
มักมักบ่ หืม
ข้าวผัดปลาหมึก
ข้าวผัดกับปลาหมึกบ่
โดย
เออเนาะข้าวผัดกับปลาหมึกเพิ่นว่าเป็นจังไดคือว่าชื่อน้องไอเดีย ฮะ
อืมมันหมัก
มักบ่
โดยมันงาม
อ่ามันงามนี่แหละ
โดย
เอฟ ซี เพิ่นว่าชื่อน้องไอเดียคือคนที่ฉลาดเพิ่นว่า คนที่ฉลาดมีอ่าหัวคิดปัญญาเนาะกล้าเว้ากล้าว่าเพิ่นว่า ได้อ่าลงเรียนแห่งฉลาดแล้วสิลงเลยบ่
วง ก็โรงเรียนมันปิดก่อน
อันแน่เนาะเขียนชื่อเป็นแล้วบ่
เขียนชื่อยังบ่อยากเป็นอยากไปเรียนชื่อ
เออ <laughs> ให้พ่อปู่ตีบอกให้พ่อตู้ตีบอก
บ่ปู่ว่าบ่เห็นหุ่งแล้วคิดรัวเลย
เออ <laughs> อ่าพอแล้วก็พอจักปีแล้วพ่อ
หกสิบแล้ว
ปอเนาะอ่าหูตาผ้าพางแล้ว กะอ่าใส่
บ่
ฮะ
คำบ่เจ็บเนี่ยก็บ่เป็นแบบนี้แหละ
เป็นเป็นอะไร
มันต้องเห็น
อืมนี่เจ็บบ่
มันเจ็บเลยเนาะ
อ่าแบบแพ้แสงเนาะแล้วก็
แพ้แฉ ถ้าบ่เจ็บเนี่ยบ่มีปัญหาที่เป็นแบบนี้นะ
อืม
แต่พ่อ ของพ่อนี่หลับร้อย
ปอ
ตาบ่ได้เสีย
ด
แขวบ่ได้หล่น
อืมอืมอืม
ผมบ่ได้งอก
อ๋อ
อันนี้พ่อนี่แต่ข้าเจ็บหัวเด้อเด้อนี่จะหัวจะงอก
พอแล้วก็คนข้าวตะกี้นะอ่าเพิ่นอ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อ
แม่ แม่น
อ่าเพิ่นอยู่ดีมีแฮง
คนบ่ได้กินแป้งนัว
แม่นบัดคุมื้อนี้กินเป็นนัวหลายแม่นบ่
กินแป้งนัวหลายกินมีหลาย
อ่ากินเป็นนัวหลายอยู่ดีมีแฮงเนาะ
แม่
เจ้าเจ้า
แม่ก็เก้าสิบปลาย
เก้าสิบปลายเนาะ อ่าน้องไอเดียก็จะกินเป็นนัวหลายแหละ
โดย
อ่ากระดูกพลอย
กินบ่ได้หลายได้แป้งนัว
<laughs> แล้วก็อ่าถ้ามีโทรศัพท์นี่ก็ห้ามลิ้นโทรศัพท์เก่งห้ามติดเกม
โดย โดย
อ่าถ้าติดเกมนี่ตาสวดเนาะเห็นเห็นอยู่บ่ใน เฟซบุ๊ก
บ่เห็น
อืมเพราะว่าบ่มีโทรศัพท์เบิ่งเนาะ
โดย
เสียสายตา
อืมบ่มีบ่มีดีแล้วยังน้อยอยู่
เฮ็ดใหญ่ก่อนจั่งลิ้น
อ่า อืม เพราะว่าอ่าแต่ขนาดผู้ใหญ่ยังอ่าลงได้อ่ายังยังติดเนาะพอแล้วก็ได้มันมันมีแนวให้เบิ่งไปได้เลยพี่น้องเอ้ย
แม่ แม่
อ่าบ่ติเพิ่นแหละเด็กน้อยเนาะเฮ็ดจังไดซั่น อ่าโธ่
ขาดความจำนะ
แม่
แต่ขณะผู้ใหญ่ยังบ่มีความ
เนาะบ่แม่นมึกอ่าบ่แม่นมุดขึ้นแล้วบ่ในกระตูบน่ะไปเบิ่งดูหั่นเนาะไปไปเบิ่งดูบางทีมีแนวอยากน้ำจิคอกินซะแล้วนี่
มันบ่ขึ้นดอก
อยากน้ำอยู่เด้นี่ ว่า
<laughs> มันนอน
บ่นอนไผนี่ฮะ ฮะ
เออนอน
บ่นอนเจ้านี่
โดย
บ่ฮ้อนบ่
บ่ฮอดนอนลิ้น
บ่ลองแบบไหนนี่ป๊าดโธ่ไปนอนน่ะอึดบ่นอนแถวบาดนี่ สาธิตเบิ่งดู <laughs> ไปไปบ่าวว่าหยอกซื่อดอกไปไปหาเฮ็ดเด้อ อ่าเพิ่นเอ่อแฮงใกล้ทุ่มใกล้ทางเพิ่นแฮงบ่ให้นอนอยู่ไปนอนทั่วทีบกว่า
นี่
รถรีดอ่าคอหั่น ปาก็ใหญ่ไว้แล้วกินเบิดนี่ ปาดโธ่เนาะ อ่าบัดหมู่คู่มาลิ้นก็ อ่าปั่นหมู่กินน้ำอยู่บ่นี่
ปัน
เออต้องปั่นหมู่ได้มันจังกินนานเบิดเด้อ
โดย
อ่าเพราะว่าถ้ากินผู้เดียวนี่เบิดไว้ เพราะว่า ถ้าปั่นหมู่กินบัดที่หมู่ได้หมู่กับปั่นเจ้าน้ำเด้
เออ
อืมมีหมู่จะคนเดียว
หลายคน
หลาย
ห้าคนหกคน
เอ อมีหมู่
สาวคน
มีหมู่เด็กน้อยพร้อมแม่นบ่
โดย
เออได้ยินว่ามีหมู่เด็กน้อยพร้อมมื้อนะ
หมู่เด็กเล็กๆก็มี
เออเนาะจ้าจ้า อ่าที่นอนใหม่ไผซื้อมาให้นี่
ว่าโอลี
เมาลิโอ
บ่แม่นบ่ผิด
้ฮะ
บ่ผิด
บ่าวบ่าวหยังฉัน
บ่ซิด
บ่าวซีดโอ้นุ่มแล้วบัดนี้ลองเบิ่งแล้วบ่นี่
โดย ยังบ่ได้นอนลองเบิ่ง
ยังไม่นอนจักเทื่ออยู่ เอ
โดย หาสิซื้อมานี่
อ ห่างชื่อมาเนาะ
โดย
เจ้าเจ้า ดีใจบ่ได้อ่า น้ำสร้างแล้วบัดนี้
ดีใจ
อ่ามื้อนั้นเว้ากับบ่าวว่าน้ำสร้างก็บ่ทันได้เพิ่นว่าวันนี้ได้น้ำสร้างได้ห้องน้ำแล้วแฮ่งสบายบัดเนาะ
แต่ก็ได้เฮือน
ได้เฮือน
โดย
คักแน่แม่นบ่
โดยเจ็บหรือไม่ถึงจะ
เออ <laughs> ความฝันนี่คืออยากได้เฮือนใหญ่ๆเพิ่นว่าเนาะมื้อน่ะ
โดย
เอาไปยังไงแท้บ่ขี้คร้านกวดบ่
บ่
หือ
บ่ขี้คร้าน
โอ้ยมันมีขี้ฝุ่นมีใยแมงมุม <laughs>
ไล่จับไล่ตามกฎมัน
เออไล่จับโลดเพิ่นว่า คือเว้าแหละเนาะน้องไอเดียเพิ่นก็ยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เว้าตามภาษาเด็กน้อยเพิ่นแต่ก็ยอมรับว่า น้องเพิ่นอ่าคนฉลาดเนาะพี่น้องแล้วก็ อ่าเดินบ้านเดินเฮือนเพิ่นนี่ก็สะอาดสะอ้างได้อ่าแบบเด็กน้อยอยู่เนาะแต่ว่า ทางพ่อตู้เพิ่นก็อ่าบอกสอนดีคือว่าแหละแล้วก็เพิ่นก็บวกกับเพิ่นก็ฉลาดจักความ เก็บไว้เนาะแบบยากินแล้วก็เก็บไว้ก็จูด อ่า
โดย แรงอยากจูด
โอ้ตอนค่ำๆยังจูด เนาะเพราะว่า
ตอนเช้ามันร้อนตอนแลง
โดย
ตอนเพลนะ
อ่า เดินบ้านสะอาดสะอ้างก็มีคนอยากแวคนอยากมาหา
โดย
อ่าถ้ามันหกมันเทื่อโอ้ยผู้ใดอ่าเข้ามาก็หกแท้น้องไอเดียคือขี้ข้านแท้ว่ะได้กินบัดแห้งถิ่มชะชายอ่าอยากให้คนเว้าอยู่บ่นั่นน่ะ
บ่อยากให้เว้า
เอ อบ่อยากให้
อายเพิ่น
อายเพิ่น อ่าโธ่
โดย
เนาะอายเพิ่นเพิ่นว่าซับอายแล้วก็ อ่าให้อ่ารักษาความดีไว้เด้อ
โดย
อ่าห้ามเฮ็ดมันหกเด้ อ่า บัดคืออ่า เพื่อนเพิ่นนี่เพิ่นว่ามันดอกแล้วเพิ่นว่า โทรทัศน์ยังเบิ่งได้อยู่บ่ล่ะ
มันตายแหละ
อืม โทรทัศน์อ่าเสียแล้วเพิ่นว่าเนาะ
ก็ไปเบิ่งนำหมู่
โดยโดย โอ้ไปเบิ่งน้ำหมู่นอนก็อ่ากางมุ้งอยู่เนาะอ๋ออยู่น้ำเดียวกัน
ม่วงว่าว่าซิดก็ซื้อมาให้
อ่ากับพ่อตู้พี่น้องเอ้ยม่วนอยู่บ่อยู่กับพ่อตู้สองคนกะ
ม่วนหยอกแต่พอตู้
ปะโธ่เนาะไผแต้มรูปนี่เจ้าบ่นี่
โดยแต้มเดี๋ยวนี้แหละ
แม่นบ่เบิ่งดูบ่าวเบิ่งดูบ่าวบ่าวเบิ่งดูนี่ อืมมีแต่นางเงือกพี่น้องเอ้ย อืม ปะโธ่ อ่า เอาเนาะเก็บไว้อ่า เขียนว่า ใหญ่ใหญ่มาอ่าสมมุติว่า ได้เรียนจบอ่า มีความฝันอยากอ่าเป็นหยังอ่าอยากไปเรียนหยังอีกล่ะ
อยากไปเรียนเป็นภาษาอังกฤษ
อยากเป็นภาษาอังกฤษบ่
โดย
อ่านี่คือสมุดเนาะพี่น้องเป็นหยังคือว่าอยากเป็นภาษาอังกฤษภาษาอื่นมีบักหลายๆคือบ่อยากเป็น
อยากเป็นภาษานี่ลองเบิ่ง
อ่า อยากอยากสื่อสารกับ อ่า พี่น้องทางต่างประเทศเนาะ
โดย
อืมเพราะว่า ภาษาไทยก็เว้าอ่าได้ง่ายพี่น้องภาษาลาวนี่เฮ็ดเป็นเลยภาษาบ้านอ่าตัวเองเนาะ อ่าภาษา อังกฤษเพิ่นว่าโอ้ อ่าภาษาเวียดภาษาจีนเนาะพี่น้องก็หลายเนาะถ้าได้หลายภาษาแฮ่งดีเนาะพี่น้อง อ่าไปทางใดก็สะดวกสบายหรือว่าติดต่ออีหยังกันสื่อสารอีหยังกันก็ง่ายเนาะ อ่าเป็นอ่าจังใดเป็นไกด์อ่าหรือว่าเป็นล่ามเนาะพี่น้องเป็นล่ามแปลภาษาโอ้ยแฮ่งได้เงินดี อ่าอยากเรียนอังกฤษนี่ก็ต้องอ่าตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
อ่าแบบซื้อปึ้มอ่า A B C D ไปทางอ่ามาอ่านเนาะ
ยังบ่มีปุ่ม A B C D นะ
อยากได้บ่อยากได้บ่
อยากได้
อ่าอยากได้เนาะ
โดย
อ่ามีมีมีอยู่บ่เงิน
บ่มี
บ่มีบ่จะมีแล้วผากน้ำบ้าวบ่าวสิซื้อมาให้ อย่างฉันยืมยืมอย่างฉันยืมน้ำบ่าวก่อนบ่
โดย
สิยืมบ่น้ำบ่าว
ยืม
สิยืมเท่าใด
ว่า
จุบจุบปึ้มหัวหนึ่งเนาะ
อืม โดย
เออเอาปึ้มอ่าภาษาอังกฤษเนาะ
โดย
แบบเรียนภาษาอังกฤษเอ้าเดี๋ยวบ่าวมารอบหน้าเด้อซะเด้อ
โดย
อ่า บ่าวมารอบหน้าเลยต้องมีเงินให้บ่าวได้เด้อ
โดย
ทอนไว้ได้ อ่า
หาไว้
อ่าประมาณจัก อ่าชาวพันเด้อประมาณจักชาวห้าพันโฮมให้มันได้เด้อ
โดย โดย
ถ้าบ่าวซื้อมาเลยบ่มีเงินให้บ่าวเลย อ่าบ่าวว่าเป็นคนขี้ตัวได้ <laughs> สิเฮ็ดได้อยู่บ่แหละ
จัก
อ่าจักเอามันอ่ามีความมั่นใจซำใด
อืม
หืม
บ่จัก
บ่จักน่าแต่อยากได้แม่นบ่
โดย
โอโอเค ถ้าอยากได้ก็เป็นอ่าเด็กดีของพ่อตู้เด้อเดี๋ยวอ่าบ่าวสิซื้อมาต้อนเด้อ
โดย โดย
อืมอ่าแสดงว่าอ่าติดหนี้อ้ายเด้อเจ้า
โดย
เออ <laughs> พอเหยาะตรงเนาะพี่น้องเพราะว่าเว้าอยากให้น้องเพิ่นอ่าถอนถอนเงินโฮมเงินลองเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเพิ่นสิอ่าเฮ็ดได้บ่เดี๋ยวจักสองสามมื้อบ่าวบ่าวบ่าวสิมาเด้อ
โดย
เออสิเอาปึ้มมาฝากเพิ่น มาให้น้องเพิ่นอ่านให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ว่า ฮะเนาะของอยู่ของกินเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพียบอย่างใดก็แช่แช่ตู้เย็นไว้เด้อมันจังเย็นเด้อ
โดย
อ่าจังบ่บูดบ่เสียอย่างใดก็บ่าวก็คือสิได้ขอตัวกลับก่อนซั่นเนาะก็สิไปทาง อ่าบ้านนุ่นสันเนาะพี่น้องก็มีอ่า งานทางบ่อแสนเพิ่นเนาะอ่าไปช่วยทางนั้นแหละเนาะพี่น้องก็ อ่าก่อนสิไปนั่นก็แวะหาน้องไอเดียเพิ่นก่อนเพราะว่าเพราะว่าทางผ่านพอดีกับบวกกับติดหนี้เพิ่นพร้อมได้มื้อนั้นเพราะว่าสิซื้ออ่า แนวล้างถ้วยมาว่าซั่น อ่ะซั่นบ่าวกลับก่อนเด้อสบัดนี้เด้อ จื้อจื้อได้เลยชื่อบ่าวนะ
โดย ยัง
ยังอยู่
โดย
ลองเขียนเบิ่งอยู่ชื่อต้า
ต้า
ต้าลองเขียนเบิ่งได้บ่ตัวตัวตอเป็นบ่
เขียนยังบ่เป็น ตกกอไก่
ตัวตัวตอตัวตอนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เขียนอยู่
อ่าเออเขียนเขียนสิให้บ่าวเขียนเออเอา
ตรงนี้ นี่ นี่
เบิ่งบ่าวสิจับมือเขียน อ่าจับอ่ายาวๆอ่า อย่างชั้นบ่าวสิอ่าเขียนแบบมันให้เบิ่งแหละเจ้าเขียนตามเด้อ
นี่ เลย
อ่านี่ อ่า
อ๋อตาตานี่เป็นอยู่
อ่าต่อตานี่ชื่อบ่าวอ่ะลองเบิ่งบัดนี้เจ้า อ่าเป็นอยู่เพิ่นว่า อ่า น่ะน่ะเออเออเออ โอ้งามกูฮอดของบ่าวบ่ายนี่ปอดเถอะ งามงามงาม อ่า
ตรงว่าไม่งามกลัว
บ่แล้วของเจ้าแหละงามเนาะช่างว่า อ่า ใช้ชื่อเจ้าน่ะเบิ่งอ่าเขียนให้บ่าวเบิ่งดู
เขียนยังบ่เป็น
มาบอกบ่าวมาบ่าวสิเขียนไว้เลยให้เขียนเขียน
น้องไอเดีย
น้องไอเดียเนาะ
โดย
อ่า นี่น้องตัวน้องนก อ่า น้อง
ไอ
ไอ อ่า เดียเอาแต่ว่าตรงซื้อบอต้ากับบ่งามปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
เขียนทั้งหลุมเนาะ
อ่าเอาลองเบิ่งซั่น เฮ็ด
โอ้โอ้
อ่าโอโอ ใช้ระบาดนี่ <laughs> เออเอาได้แล้วสำนักการสิให้อีดอกมังหะ เอาเฮ็ดไปต่อ
ลืมลืมลืมเขียนอันนี้
เออไม่โทร
อ๋อ
อ่า ตัวงอเออ
ตัวนี้เราเขียนบ่เป็นนะ
เอาสระไอสระไอ ขีดขึ้น เออขีดขึ้นอีก อ่าก้มหัวก้มหัวมาทางนี้มาทางเหนือ เออได้แล้วใช่ไหมกันสุกขึ้นอีกปันนึง เออแล้วก็แงกมาสิเออ
ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้คือเก่า
แมน คือบาทน้องเป็นนี่บ่จำเป็นสิเอาคือแม่พิมพ์เป๊ะก็ได้นะแต่ว่า
ดู
อ่าให้มันหูว่านี่เป็น ตัวใดตัวใดแต่ว่าตอนนี้ น้องเพิ่นยังฝึกเขียนเลยเบิ่งตามแบบเนาะพี่น้องแบบงามก็งาม <laughs> น่ะ ถือว่าโอเคได้นี่ น้องไอเดียเพิ่นว่าโป้เก่ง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  อ่ามื้อหน้าให้มันเก่งเชิงเด้อ
โดย
เจ้าเจ้าอ่าเก่งหลายเก่งหลายมื้อหน้าเพิ่นแหละบ่าวสิซื้อปึ้มมาต้อนเอาสบายดีป้าลุงเพิ่นไว้
สบายด
อ่าสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ
ี
อ่าไปใส่พี่น้องเอ้ยบ่าวตากะ ขอตัวกลับก่อนเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง ยอมรับว่าน้องเพิ่น อ่าสลาดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เป็นว่าเป็นว่า ทางนี้ก็เพิ่นก็กำลังอ่าประกอบอยู่เนาะพี่น้อง จังหน่อยก็อ่ะได้ใช้งานแหละพี่น้องเอ้ย ปุ่น โอ้เนาะอ่าเพิ่น แล้วแล้วบ่บัดนี้ <laughs> แล้วแล้วเนาะโหนถอด ขึ้นมาเลยใส่ใดแล้วบัดนี้ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยน้องบอตาก็คือจะได้ขอตัวกลับก่อนหากว่าคลิปนี้ว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ไปพบไปพ้อกับบอตาในคลิปต่อไป อ่าสำหรับคลิปนี้ทางบอตาเองก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้อง